รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
น้ำจิ้มไก่และน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมแบบหลอด ตึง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  ตึงตึง ปุ้งปุ้ง อ่ะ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  อู้อู้ ตื่นเช้ามากับบรรยากาศร้านชิลเอาท์อย่างนี้นะคะแต่ใจมันเป็นยังไงไม่รู้ค่ะคุณผู้ชมค่ะมันอยู่บ้านนานอยากจะกินอาหารอะไรแซ่บแซ่บสะใจอุ๊ย แซ่บอย่างเดียวไม่พออยากจะได้เป็นแนวซีฟู้ดแต่เพื่อนบอกมาบอกค่ะบอกว่าตรงพิกัดนี้เลยนอกจากแซ่บซีฟู้ดแล้วยังเป็นซีฟู้ดในสไตล์อีสานด้วยค่ะอ้าวดิฉันเล่นรถมาทันทีถนนกรุงเทพกรีฑานะคะร้านนี้เลยค่ะ Monkey see monkey do อ้าวทุกคนค่ะเข้าไปดูกันค่ะว่าจะแซ่บขนาดไหนโอ้น้ำลายสอลาก่อนนะที่รักฟิวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คือน้องใบเตย
ใบตองค่ะ <laughs>
นี่ไง จำมาแล้วนะเพื่อนบอกว่าเขาชื่อน้องใบตองพี่ก็มาสะดุดตรงนี้อะไรเป็นใบเตยทำไมตองถึงคิดเปิดร้านนี้ซึ่งเขาบอกว่าอีสานแล้วเป็นซีฟู้ดด้วยอ่ะโอ้มันจุดเด่นอะไรมันยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ ก็เอ่อบริเวณนี้ไม่ค่อยมีร้านสไตล์อย่างเงี้ยค่ะ คือหายากส่วนมากจะเป็นข้างทางหรืออะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
เราก็เลยมาคิดเปิดร้านใหญ่ๆที่เป็นอาหารอีสานซีฟู้ดหรือว่าอาหารไทยรวมกันทุกอย่างเลยในในร้านนี้ค่ะ
อืม ในร้านนี่เป็นบรรยากาศแบบอย่างที่บอกค่ะชิลเอาท์มีมีเวที
ใช่ค่ะ
วันนี้ทำอะไรกินกันดีน้องใบตอง
เดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่าค่ะ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ตามมาค่ะ
ค่ะ
มาถึงตรงนี้นะคะว่าด้วยเรื่องของอาหารเด็ดที่เป็นเมนูแล้วก็น้องใบตองยินดีจะเปิดเผย
ค่ะ ค่ะ
มีกี่เมนูคะ
สามเมนูค่ะเป็น
เป็นเมนูของ
ปลาหมึกล้วนๆเลยค่ะ
ปลาหมึกใช่ไหมครับเมนูแรกเป็น
ค่ะ เป็นหมึกผัดกระเทียมค่ะ
หมึกผัดกระเทียมหูหมึกผัดกระเทียมนะคะอืมปลาหมึกนี่จะต้องเอาไปทำอะไรคะทอดก่อนไหมคะ
ทอดก่อนค่ะ
ทอดให้กรอบก่อนนะคะแล้วก็ทำการคั่วกระเทียมไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
อุ้ยน่าทานมากเลยเห็นหน้าตาแล้วเชฟลงมือได้เลยค่ะเชฟเขาใส่น้ำมันลงไปนะคะเชฟจะเลี้ยงให้กระทะเนี่ยมันแบบว่ามีความมันนะคะเสร็จแล้ว
ใส่ซอสหอยค่ะ
เชฟก็เขย่าหอยเอ้ยซอสหอยลงไปแล้วนะคะอันนี้คือซีอิ๊วใช่ไหมคะเชฟ
ใช่ค่ะซีอิ๊วขาวค่ะ
ซีอิ๊วขาวนะคะ เอาลงไปก่อนเลยปกติเนี่ยเราจะนึกว่าโอ๊ยจะต้องใส่กระทงกระเทียมกระเทียมเขาทำการคั่วไว้แล้วอันนี้ใส่
ใส่น้ำซุปค่ะ
น้ำซุปนะคะ
แล้วก็เอาปลาหมึกลงไปผัดค่ะ
โอ้ ปลาหมึกลงไปแล้วโอ้ยมันดูดีมากดิฉันเสียดายความกรอบมันจะยังกรอบไหมฮะ
แล้วก็กระเทียมที่เราเตรียมไว้เรามาผัดใส่รวมกันค่ะ
ความกรอบเขาจะยังอยู่ไหมฮะ
อยู่ค่ะ
อืม โอ้ย โอ้โห หน้าตาดีมากเลยอ่ะ อืมอืมอืมเสร็จแล้วฮะ
ค่ะ เสร็จเรียบเรียบร้อยค่ะ
เฮ้ย
ง่ายมากค่ะ
ง่ายอย่างเงี้ยฮะโอ้ยอย่างนี้นี่ที่ที่ร้านเนี่ยนะ
ค่ะ
Monkey see Monkey do เสิร์ฟ อย่างนี้มันจานเท่าไหร่อะฮะน้อง
อ่าอย่างถ้าสมมติว่าจานนี้ของเราอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะ
ใบตอง โอ้ยน่ากินจังเลย
เพราะเราใช้หมึกไข่อะค่ะ
อุ้ยพวกเราฟังข่าวดีช่วงโควิดนี้นะคะราคาปลาหมึกนี้ถ้าเกิดส่งไปถึงบ้านเป็นยังไงบ้างคะน้องใบตอง
อ่า ราคา ราคาจะถูกกว่านี้ค่ะ
<gasps> ถูกกว่านี้
ช่วยโควิดค่ะ
ช่วยโควิดเหลือเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ ร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทอุ้ยลดลงไปครึ่งหนึ่งเลยอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วปริมาณลดถึงครึ่งไหมคะ
ไม่ค่ะ ลดนิดเดียวค่ะ
โอ้ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวใครอยากจะทานเมนูนี้นะคะเตรียมจดเบอร์ร้านเอาไว้เลยค่ะเพราะว่าพี่ก็อยากจะทานเหมือนกันนะคะวู้ ตกไปอยู่ในมือดิฉันแล้วค่ะวู้ คุณตองมาถึงเมนูที่สองก่อนที่กระทะจะไหม้อะฮะอะไรดีฮะ
ค่ะ หมึกผัดกะเพราค่ะ ใส่พริกค่ะ ที่เราเตรียมไว้มีพริกชี้ฟ้าแดง
พริก
เหลืองแล้วก็กระเทียม
พริกชี้ฟ้าแดงเหลืองกระเทียมนี่เขาตำไปพร้อมกันเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะเสร็จแล้วจากนั้นก็ใส่
ปลาหมึกค่ะ
ปลาหมึกก็ยังเป็นปลาหมึกไข่
ใช่ค่ะ ปลาหมึกไข่ค่ะ
แล้วก็ใส่
ใส่ซอสหอยค่ะ ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวเนาะ โอ้แซ่บตาแล้วลูก
ซีอิ๊วดำค่ะ
ซีอิ๊วดำด้วยเหรอฮะ
ค่ะนิดนึงให้มันมีมีสีสัน
นิดนึงให้มันนัวเนาะให้สีมันสวยอะเนาะ
สุดท้ายก็ใส่ใบกะเพราค่ะ
โอ้นี่แหละค่ะตัวไฮไลท์เลยแหละ
อืม
กลิ่นอาจจะทำให้กล้องสั่น
อืม
เสร็จเรียบร้อยอีกแล้วอีกหนึ่งเมนูค่ะ
ค่ะ จ- จานนี้อยู่ที่ เอ่อ สองร้อยยี่สิบค่ะ
สองร้อยยี่สิบบาทนะคะทานได้กันหลายคนเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้ากลับบ้าน ห
ร้อยห้าสิบค่ะ
นึ่งร้อยห้าสิบบาทลดไปเหมือนกันเป็นปลาหมึกไข่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และเมนูสุดท้ายของเรานะคะสำหรับปลาหมึกวันนี้คือ
ค่ะเป็นหมึกนึ่งมะนาวค่ะ
yes ปลาหมึกนึ่งมะนาว
อันนี้คือน้ำซุปนะคะ น้ำสต๊อก
น้ำสต๊อกเชฟเรารออ้าวมาแล้วมาแล้ว
เราจะเอาหมึกใส่เลยนะคะ
เชฟก็จะใส่อย่างเบามือบรรจงมากนะฮะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวปลาหมึกจะแตกแถวจากกัน ความร้อนของไฟก็มีผลใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันไม่เดือดแล้วเวลาเราเอามาเสิร์ฟให้ลูกค้ารสชาติจะเปลี่ยน
อืม
แล้วก็ใส่พริกที่เราเตรียมไว้ที่เราไปสับอะค่ะ
ค่ะโอ้โหเยอะเลยเหมือนกันเนาะ
สับละเอียด ค่ะ คือต้องใส่ใส่เยอะค่ะ เพราะว่าเวลา ลูกค้าทานมันจะมีความจัดจ้านอยู่ในตัว
ให้ถึงเครื่อง
ใช่ค่ะ
น้ำตาลนิดนึง
ใช่ค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราทำเองสูตรของร้านนะคะ
โอ้ค่ะอันนี้แหละ
ที่ที่อื่นไม่มีค่ะ
สูตรเฉพาะของร้านนี้ Monkey see Monkey Do นะฮะ
ใช่ค่ะ มะนาวเพิ่มค่ะ
อันนี้คือตอนสุดท้ายเขาจะใส่มะนาวไปตอนสุดท้ายนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วยังตบท้ายด้วย
ซีอิ๊วขาวค่ะ
ซีอิ๊วขาวตอนนี้ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะยกขึ้นจากเตาเลยอย่างที่บอกค่ะก็เชฟไม่ทิ้งให้มะนาวนี่อยู่ใน จานในหม้อนานนะคะ
ในหม้อนาน
น่าทานมากเลยค่ะโอ้ยน้องใบตองมันสวยงามมากเลยโรยด้วย
สะระแหน่ค่ะ
โอ้สะระแหน่นะคะนี่ก็เป็นสมุนไพรไทยอีกนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
สำหรับหม้อนี้ราคาอยู่ที่
หม้อนี้สองร้อยแปดสิบค่ะ
เฮ้ยไม่ถึงสามร้อยเหรอ
ใช่ค่ะเราขายอาหารไม่ได้แพงมากค่ะเน้นที่ให้ลูกค้ามาทานแล้วได้ประทับใจและอร่อย
อืม แหมเรามีเมนูแล้วนะคะเป็นเมนูเกี่ยวกับปลาหมึกครบแล้วอุ้ยแต่มันแซ่บไม่พอพี่อยากทานข้าวด้วย
ค่ะ
ข้าวพี่ก็ต้องแซ่บด้วยเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนข้าวสวยธรรมดานะคะให้กลายเป็นข้าวผัดต้มยำโดยใช้นี่ค่ะน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมสูตรผสมต้มยำกระป๋องนี้เลยเชฟใส่ก่อนเลยนะคะนั่นก็คือน้ำพริกเผาแม่ประนอมสูตรผสมต้มยำนั่นเองอ๋อใส่กุ้งลงไปก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สีดูดีมากนะคะช่วงปิดตัวเก็บตัวกันอย่างนี้ที่ว่ากระป๋องนี้มีติดบ้านเราไว้นะคะแล้วก็สามารถไปดัดแปลงได้หลากหลายเมนูเลยทีเดียวที่สำคัญนะคะน้ำพริกเผาแม่ประนอมสูตรผสมต้มยำเขาไม่ใส่สีไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่วัตถุกันเสียถ้าอยากได้ความแซ่บแบบต้มยำไทยๆต้องเลือกใช้แม่ประนอมเลยนะคะไม่ผิดหวังค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พี่จะมอบให้เลยเป็นกิฟต์เซตผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอมตำนานอร่อยคู่ครัวไทยนะคะ
ค่ะ
มอบให้น้องใบตองและ Monkey see Monkey Do
ค่ะขอบคุณค่ะ
ลิ้นติดโปรโกติดดาว ลิ้นติดโปรโกติดดาว แซบรับซันเดย์นะคะกับตรงหน้านี้คุณผู้ชมมองแล้วบอกอุ้ยนี่อาหารทิพย์หรือเปล่ามีหลากหลายมากมายเลยจริงๆแล้วมันจะไม่ทิพย์ค่ะถ้าคุณสั่งที่นี่นะคะกลับไปทานที่บ้านแต่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความแซ่บของ
ค่ะ
Monkey see Monkey Do เนี่ยมีเมนูอะไรกันบ้าง
น้ำตกคอหมูย่างค่ะ
น้ำตกคอหมูย่างนะคะ
คอหมูแท้มันจะมีแท้กับเทียมแต่ของเราร้านเราใช้แท้อย่างเดียว
มันแยกยังไงคะว่าแท้กับเทียมเป็นยังไง
อ่าถ้าสมมติไปย่างแล้วมันจะแข็งค่ะถ้าคอหมูเทียมค่ะเอ่อเวลาย่างไปแล้วเวลาลูกค้าทานมันจะแข็งมากค่ะ
แต่อันนี้มันจะนุ่ม
จะนุ่มค่ะ
นะคะนี่นี่นี่
ขายดีมากนะคะคอหมูย่างเปล่าๆก็ขายดี
เหรอคะอันนี้อันนี้สั่งไปทานบ้านก็ยังอร่อยอยู่ได้นะนี่นะฮะจะนุ่มอย่างนี้คอไม่ได้แบบคอแข็งนะฮะเป็นคอจะอ่อนช้อยหน่อยนะแล้วอันนี้คือ
ค่ะ ยำหมูยอค่ะ
หมูยอใช้หมูยอที่ไหนฮะ
ใช่ หมูหมูยออุบลค่ะเราสั่งมาโดยเฉพาะค่ะ
หมูยอ อืมสีสันกลิ่นน่าทานมากๆนี่คนบอกชอบกินต้มแซ่บทีนี้พวกต้มแซ่บเนี่ยส่วนใหญ่นะบางทีเขาจะมีพวก meat lover คนชอบทานเนื้อมีไหมฮะ
ค่ะ มีค่ะมากค่ะที่ร้านจะขายเนื้อดีค่ะ
อันนี้ก็เป็นต้มแซ่บเนื้อสิพี่ไทย
ใช่ค่ะเนื้อตุ๋นค่ะ
อู้ต้มแซ่บเนื้อตุ๋นนะคะ
ค่ะ
นี่นี่นี่ดู โอ้โหเนื้อตุ๋นนี่ไงคะเขาถึงใช้คำว่าเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะคะหม้อนี้นี่ถ้าสั่งไปทานที่บ้านตกเท่าไหร่อะคะน้องน้องตอง
ใช่ค่ะ ถ้าราคาที่ร้านอยู่ที่ อ่า สองร้อยเก้าสิบ ค่ะ
สองร้อยเก้าสิบกลับไปบ้านก็ลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
และตรงนี้ตรงหน้า
ปลากะพงลุยสวนค่ะ
จะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ความลุยสวนของที่นี่เนี่ยนอกจากจะเห็นความอลังการของผักของปลานะคะ จานนี้ราคา
ห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ
คุณขาโอ้ยดิฉันเนี่ยบอกว่าอ่าหมุนให้คุณผู้ชมดูเลยอันนี้กุ้งแม่น้ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กุ้งแม่น้ำจานนี้ทอดกระเทียมพริกไทย โอ้โหน่าทานมากจานละเท่าไหร่คะนี้
สี่ร้อยเก้าสิบ ค่ะ
จะบอกว่าจานนี้เนี่ยนะคะสั่งไปทานบ้านเนี่ย สามารถลดด้วยเหมือนกันยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ใช่ค่ะยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ได้ของเต็มลังนี้เลยนะคะแต่ในราคาลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสั่งไปทานกันได้เลยนะคะพี่ต้องขออนุญาตแอบชิมนิดนึงดีกว่าอย่างนี้เดี๋ยวอาจจะลองชิมอันนี้ก่อนนะคุณผู้ชมค่ะเพื่อเป็นการยืนยันว่าจริงๆแล้วในช่วงนี้เนี่ยถึงมาทานที่ร้านไม่ได้นะคะการเทคเอา a y หรือกลับไปบ้านน่ะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเพื่อความปลอดภัยนะคะอ่ะอันนี้ที่จิ้มมาหมูยอ หมูยออุบลเลิศมากเลย
ค่ะ
อืม แนะนำกันหน่อยนะคะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคนจะมาสั่งที่หน้าร้านก็ได้
ก็ได้ค่ะ
เอากลับไปทานนะนะคะ
ก็ได้ ใช่ค่ะ
เทคเอา a y
ใช่ค่ะ
อ่าบอกพิกัดกันหน่อยค่ะ
อยู่ตรงกรุงเทพกรีฑาซอย แปด ค่ะ อยู่ตรงหัวมุมเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทางร้านเราสามารถสั่งทาง ไลน์ แมน ได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เบอร์ติดต่อจะเป็น ศูนย์ สอง เจ็ด สาม หนึ่ง หก ศูนย์ หก หก นะคะ แล้วก็เบอร์มือถือจะเป็น ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สาม หก เก้า หก สี่ ค่ะ
คือรายการของเรานะคะลิ้นติดโปรโกติดดาวมีแฟนๆเพจด้วย
ค่ะ
อยากจะรู้ว่าถ้าเกิดว่าแฟนเพจของเราเนี่ยมาทานที่ Monkey See Monkey Do จะได้อะไรพิเศษไหมคะ
อ่า ได้ อ่า เป็นส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วจะมี Gift Voucher ให้ ห้าร้อย บาทค่ะ
โอ้โหอ่ะกติกาจะเป็นอย่างไรไปติดตามเอาในเพจค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะคะเจ้าของร้านขอบคุณน้องใบตองนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วนี่ก็คืออีกหนึ่งทางเลือกของอาหารอร่อยเทคเอา a y เป็นแบบแซ่บอีสานซีฟู้ดนะคะเพราะฉะนั้น Monkey See Monkey Do ก็คืออีกร้านหนึ่งที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมนะคะดิฉันมั่นใจเลยว่าติดดาวได้ทุกๆเมนูเลยทีเดียวค่ะลิ้นติดโปรโกติดดาว ลิ้นติดโปรโกติดดาว ช่วงนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นช่วงที่หลายๆคนเก็บตัวอยู่กับบ้านแต่แน่นอนเลยค่ะการเก็บตัวมีอรรถรสแน่ถ้าคุณเปิดมาเจอลิ้นติดโปรโกติดดาวนะคะวันนี้อยู่กับน้องมิ้นน้องมิ้นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ท็อป
น้องมิ้นเนี่ยน่ารักมากใส่เสื้อมาตรงกับนี่วันนี้แม่มีเมี่ยงกลีบบัวต้อนรับน้อง
อุ้ย
เมี่ยงกลีบบัวบ้านสวนน้องลองดู
หนูทานได้เลยเหรอคะแม่
อ่ะทำไมจะไม่ได้ล่ะ
อุ้ยเลิศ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 
ลูกจะบอกให้ว่ากลีบบัวนี้ไม่ธรรมดานะจ๊ะ
กลีบบัวจริงด้วย
เป็นกลีบบัวซึ่งเป็นแบบเหมือนบัวออร์แกนิกอ่ะเขาเลี้ยงตามธรรมชาติและอันนี้ไม่มีขายตามหน้าร้านนะหนู
อ๋อ อ้าวเหรอคะ
อ่า
ต้องสั่งเหรอคะแม่
หลังร้านก็ไม่ขายสั่งก่อนล่วงหน้าสองวัน
อ๋อถึงจะได้กลีบบัว
ใช่ค่ะได้ทั้งเซตค่ะลูก
เอาได้ทั้งเซตเลย
ได้ทั้งเซตเลยกล่องหนึ่งนี่นะอ่ะลูกบรรยายซิในกล่องมีอะไร
ในกล่องเนี่ยค่ะเขาก็จะมีอุ้ยแม่มีกุ้งนะคะที่เป็นเครื่องเคียงของเขาเนาะมีกุ้งนะคะมีพริกอันนี้เขาเรียกอะไรแม่
กุ้งอ่ะ ค่ะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์
เม็ดมะม่วงหิมพานต์
อันนี้ไฮไลท์เลยนะปกติกินกับถั่วลิสงใช่ไหม
เนาะ ใช่
อันนั้นธรรมดา
พูดน้ำลายใหญ่
ของเขากินกับนี่
นะ
เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ
นะมีขิงหั่นค่ะนะคะแล้วก็มีหอมแดงหั่นมาแล้ว
อุ้ย อันนี้คั่วมาอย่างดีเลย
มะพร้าวคั่ว
มะพร้าวคั่วนะคะ
นี่น้ำจิ้มเขา
โอ้ยน้ำจิ้มเขามะนาวอันนี้เดี๋ยวลูกเอาฟันขบ
นี่ ต้องขบทีละนิด
ไม่ไม่ไม่เราเอามีดหั่นอันนี้แต่คุณแม่เพื่อความปลอดภัยไงของใครของมันใช่ไหมทั้งหมดนี้นะลูกได้ทั้งเซตไปเลย
อ๋อค่ะแม่ ใช่ อ๋อ อุ้ย
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเมี่ยงกลีบบัวบ้านสวนสั่งไปเลยแล้วดูสิลูกต้องลองกลีบบัวโอ้โหลูกหอมกลิ่นบัวอ่อนๆลูกลูกลุยเลยแม่ชอบบรรยายแต่จริงๆแม่กินไปแล้วกล่องหนึ่ง
นี่ นี่ แม่ลูกค้าแล้วนะ เออเลิศเลิศแม่ นั่นไง
พูดแล้วก็ระหว่างที่รอใครจะอดใจได้อ่ะเดี๋ยวให้ลูกลองชิมว่าถูกใจขนาดไหน
เออ นะ
แล้วจะบอกว่าการกินเนี่ยมันจะได้อรรถรสมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
เวลาที่เราเสิร์ฟพร้อมกับน้ำเมี่ยงอย่างเงี้ยซึ่งรสชาติเขาได้อย่างที่บอกพอใช้คำว่าบ้านสวนเนี่ยเขาเป็นแบบ homemade ลูก
อ๋อ
กลมกล่อมมากเลยแล้วเป็นสูตรเฉพาะของทางบ้านเขานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทานแล้วเราจะรู้สึกแบบ
ค่ะ
เหมือน
ธรรมชาตินะแม่เนาะ
เหมือนธรรมชาติเหมือนญาติผู้ใหญ่เราเหมือนคุณแม่เธอทางภาคกวานพะเยาทำให้อ่ะ
นะ เออใช่ เหมือนอีแม่แบบตะตอนย้อนตึงมงอะไรอย่างเงี้ยทำมาให้เราอะนะแม่เนาะ
ตุงมงตุงมง อ่ะแม่เธอเขาทำเมี่ยงเหรอเขาอยู่ทางเหนือ
แม่ก็เจ้าก็กินเมี่ยงเหมือนกันเจ้าเจ้า
กินบอ อ่ากินบอรับด้วยว่ะ เออ
<laughs> พ่อก็ไปตั้งอีสานนะแม่
ไหนอู้สิ
หืม
กินมุกินเมี่ยงโลตัสกันเจ้า
ข้าเจ้าก็แค่อยากจะเจิญจวนป้อแม่พี่น้องนะเจ้ามากินเมี่ยงโลตัสกันนะเจ้า
อืม
ใบนี่อ่อนเจ้า
โอ้ตายแล้วลูกแม่ต้องซื้อเวลาเพิ่มแล้ว เพราะลูกพูดคำว่าอ่อนยาวมากเลย
อุ้ยแม่แต่จะบอกว่ากลีบบัวเขาไม่แตกเลยนะ
เหรอ
คือกลีบบัวเขาแบบเป็นกลีบใหญ่ๆพอดีคำอะแล้วแบบสดนะเนาะ
ใช่ แม่ลุ้นอยู่นี่ไง
เว้ยนั่นไง
แม่ลุ้นว่าลูกอาจจะถอดเฟสชิลไหม
แม่ไม่ได้ไง
นี่ไง ถอดสิถอดสิ
ต้องถอดนะแม่
เออเออเออ
นะขออนุญาตคุณผู้ชมนะคะ
อุ้ยลูกสาว กิริยาสมกับเป็นกุลสตรีมากลูก อร่อยไหมคะ
หืมเอาจริงนะเคยกินกลีบบัวครั้งแรกในชีวิตนะ
เหรอเหรอ อันนี้ไม่มียานะเธอ
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
โดนใช่ไหมถ้าโดนสั่งกันเลยสั่งกันเข้ามาได้ที่หมายเลข
อืมอร่อย
ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือที่ ไลน์ นะคะ แอท โลตัส แปด แปด หนึ่ง หรือเข้าไปที่ Facebook
อืม
เมี่ยงกลีบบัวบ้านสวน
อืม
แค่นี้คุณจะพบช่องทางในการทานเมี่ยงกลีบบัวรสชาติอร่อยเพียงกล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น
โหสดทุกอย่างเลย
สดไหม
หนูพูดเลยนะเครื่องเคียงเขาสดทุกอย่าง
ลูกไอ้ของอย่างเงี้ยของกินดีเนี่ยนะถ้าวัตถุดิบดีนะสดอะไรมันก็ดี
เนาะอร่อยแม่
แต่ร่างเราอะลูก
ค่ะ
บางทีอายุเยอะแล้วอยากจะสด
อืม
มันก็ไม่สดอะไรที่อยากให้กระชับมันก็เหลวไหล
ใช่ไหม
มันยังลูกๆยังสดไหมถามจริง
เอ้าแม่จะบอกว่าผู้หญิงเราเอาจริงนะจะเจอปัญหาอย่างหนึ่งบางบางคนเนี่ยอุ้ยผมสวยเนาะแบบเสื้อผ้าข้างนอกสวยมากแต่งหน้าเป๊ะมากนู่นนี่นั่นแต่ใครจะไปรู้นะว่าผู้หญิง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มั่นใจรูปร่างข้างในตัวเองหรอก
เหรอเหรอเหรอ
เพราะว่าเสื้อผ้าข้างนอกอ่ะบางทีเราเราปิดบังได้ไง
อย่างนี้แม่ไม่กล้าใส่แม่ต้องใส่อย่างนี้บังๆไว้
แม่หนูจะบอกเลยนะหนูเคยถามเพื่อนถามแม่ถามกลุ่มป้าๆถามคนที่เขาเขาเขาใส่เสื้อในกันผู้หญิงเราใส่เสื้อในทุกคนจะถามเขาเลยว่าส่วนมากใส่เสื้อในแล้วจะเจอปัญหาอะไร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเจอปัญหาใส่เสื้อในแล้วเจ็บ
อุ้ยโดนใจ
ย้วย
อุ้ยโดนจิต
ยาน
อุ้ยตายหยาด
เนื้อปลิ้น
แม่นี่นะ
เนื้อเพละบางคนบอกว่าใส่เสื้อในไปนะแม่เนื้อเนี่ยปลิ้นขึ้นมางี้บางคนปลิ้นขึ้นมางี้บางคนแพลดมาข้างบนบางคนแพลดข้างล่าง
แม่แม่ แม่ขอนิดนึงได้ไหม
อืม
ไม่ได้ช้ำใจอะไรเลย
อืม
ขอเคลียร์เมี่ยงกลีบบัวบ้านสวนไปก่อนแล้วแม่อยากจะคุยเรื่องเสื้อในเก็บอย่างไรไม่ให้ปลิ้นกับลูก
ดีแม่ กินต่อได้ไหม
เอาเลยลูก
ได้เหรอแม่
ลูก ตรงนี้ใช่ไหมที่ลูกจะมาเล่าให้แม่ฟัง
ใช่แม่อันนี้เลยเป็นเสื้อในที่ตอบโจทย์ผู้หญิงแบบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่แล้วชอบปัญหาของผู้หญิงหลายๆคนน่ะที่ใส่เสื้อในแบบเดิมๆอ่ะแล้วแบบไม่ค่อยถูกอกถูกใจแต่เนื่องจากว่ามันบางทีอ่ะเขาไม่รู้ว่าจะไปหาเสื้อในที่สวยที่ใส่สบายเขาไม่รู้จะจะหาที่ไหนอย่างวัยมิ้นก็สี่สิบก็ถือว่าอายุเยอะแล้วแล้ว
อืมอืม
แล้วช่วงนี้คือกินอะไรก็อร่อยจะอ้วนง่าย
เพล
แม่มิ้นก็จะแบบห้าสิบหกสิบก็จะเจอปัญหาเนื้อย้วย
อืม
นะคะหรือหรือว่าคนที่น้ำหนักตัวเยอะๆหรือว่าคนที่แบบสัดส่วนส่วนเกินอ่ะมันจะเยอะปัญหาที่เกิดขึ้นย้ำนิดนึงนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะจะไม่จะมีปัญหาแบบเนื้อปริปริบนปริข้างหรือบางคนอ่ะสายอ่ะกดทับที่บาดเจ็บมากบางคนอ่ะเป็นตะขอตะขอกดที่เนื้อเนื้อแดงอักเสบเลยเราให้ผู้หญิงนะคะมากกว่าหนึ่งร้อยคนได้ใส่ไปแล้ว
อืม จริง
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะชอบมากบราวีบราเพราะว่าเป็นชุดชั้นในที่เน้นเก็บทรงได้ถึง ส มร้อยหกสิบ องศา และที่สำคัญนะคะ เขาเน้นเรื่องความกระชับใส่แล้วต้องไม่อึดอัดไม่มีโครงนะคะ ส่วนสายเนี่ยออกแบบมาให้ใหญ่พอที่จะโอบอุ้มเต้าของเราเนี่ยนะคะให้มันอยู่ทรงใส่ไปเลย
อืม
ไม่ต้องกลัวเรื่องของการเหม็นอับนะคะ หรือว่ากลิ่นแบบเชื้อราต่างๆ
โอ้
ตัวนี้เขาออกแบบมาให้เราใส่ทั้งวัน
สำคัญ
แล้วใส่ได้ทุกอิริยาบถคือจะใส่จากสวมบนลงล่างก็ได้สวมจากล่างเนี่ย
ค่ะ ขึ้นข้างบน
ขึ้นข้างบนก็ได้ แล้วแต่ถนัดแล้วแต่สะดวกทีนี้เนี่ยวิธีการเก็บทรงของเขาขออนุญาตคุณผู้ชมวันนี้ใส่มาให้ดูเลยนะคะ คือจะเห็นไหมคะว่าด้านข้างอ่ะคุณผู้ชมเขาออกแบบเนื้อผ้ามากว้างมากเห็นไหมคะ
อืม
กว้างแต่ไม่อึดอัดเลยด้วยความกว้างของเขาเนี่ยเขาก็เลยทำให้เนื้อส่วนต่างๆเนี่ยอยู่ข้างในหมดเลย
อืม อืม
เก็บกระชับไม่อึดอัด การไม่มีโครงของเราเนี่ยออกแบบมาให้เพื่อที่จะสวมใส่แล้วสบายที่สุดไม่มีการกดทับใดๆหน้าอกไม่ชิดทำยังไงเราออกแบบมาให้มีตะขอค่ะนี่เห็นไหมคะเราจะมีตะขอค่ะทั้งด้านซ้ายแล้วก็ตะขอทั้งด้านขวาตรงนี้
ค่ะ
โปรที่เราจะให้ไปเนี่ยถ้าใครได้โปรนี้ไปเนี่ยไม่ต้องซักค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ วันนี้ใครที่โทรทันนะคะที่ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 หรือว่า add ไลน์มาที่ แอท บราววี่นะคะ วันนี้ปกติแล้วเนี่ยบราววี่หนึ่งตัวนะคุณผู้ชมนี่ให้ดูนะคะ จะเป็นสีครีมก็ได้สีดำก็ได้ หนึ่งตัวราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท คนก็ซื้อแล้วค่ะ
โอ
เพราะมันใส่สบายมาก
้
แต่วันนี้ให้ไปเลย สาม ตัว
อืม
สาม ตัวในราคา สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทใช่ไหม ไม่ต้องซื้อค่ะ สาม ตัว สามพัน กว่าไม่ต้องซื้อ ลดให้นะคะ หนึ่งร้อย ท่าน หนึ่งร้อย ท่านลดให้ไปเลยเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าคุณกดทัน หนึ่งร้อย สายแรกที่ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก หก หรือ แอท บราวี หนูแถมเพิ่มให้อีก สี่ ตัว เป็น เจ็ด ตัว
บ้า
ที่หนูบอกว่าใส่ไปเลย หนึ่ง อาทิตย์ไม่ต้องซัก
เจ็ดตัวราคา
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
เจ็ดตัวราคา
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
โทรได้ที่ไหน
ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 หรือ add ไลน์ก็ได้ค่ะที่ แอท บราวี นะคะ หนูกดเครื่องคิดเลขมาให้คุณผู้ชมเรียบร้อยแล้ว ตกตัวละ สองร้อยแปดสิบสี่ บาท หลายคนที่ใส่บราวีบาร์แล้วเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนใจไม่เปลี่ยนยี่ห้อแล้ว แล้วก็ใส่ตัวนี้สามารถใส่ได้ทุกอิริยาบถนะคุณผู้ชมนะ
โอ
มิ้นบอกเลยนะ
้
ใส่ไปปุ๊บ ไม่อึดอัดใส่แล้วเหมือนไม่ใส่อะแล้วใส่แล้วสามารถกระชับปรับทรงได้ด้วย ไม่ปลิ้นไม่ยืดไม่ย้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะใส่ได้ทุกโอกาสตัวเดียวจบแม่ไม่ยุ่งยากด้วยและมีสองสีให้เลือกด้วย
เออ
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชม หนึ่งร้อย สายค่ะ หนึ่งร้อย สายกดไม้ทันที่ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 หรือ add ไลน์มาที่ แอท บราวี นะคะ มิ้นจะให้คุณผู้ชมอย่างนี้ เจ็ด ตัว เจ็ด ตัวในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ฟังไม่ผิดค่ะ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 หรือ แอท บราวี หนึ่งร้อย ท่านเท่านั้นนะคะ จะได้ไป เจ็ด ตัวในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และ หนึ่งร้อย สายที่โทรทันวันนี้ส่งฟรีให้ด้วย
คุ้มมากเลยอ่ะต้องขอบคุณน้องมิ้นมากๆเลยนะแล้วก็ต้องแน่นอนเลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณสถานที่ร้านระเบียงแซ่บขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการเรานะคะอาหารอร่อยสถานที่ใหม่ๆและโปรดีๆต้องติดตามที่รายการลิ้นติดโปรโกติดดาวทุกๆเช้าวันอาทิตย์วันนี้เราสองคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
แม่ ขอบพระคุณค่ะแม่